พระอริยสงฆ์รูปที่ 13 พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโร วัดอโศการาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พระเดชพระคุณ ท่านพ่อลีธรรมทโร พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้า ท่านเป็นผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ถึงพร้อมด้วยอำนาจแห่งบารมีและบุญที่สั่งสมไว้แต่ปางบัน มีศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในการเผยแผ่สัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีมโนปณิธานว่า จะให้เลือดทุกๆหยดในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า เป็นไปเพื่อกิจพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าหรือใต้ดิน ก็จะต้องขอสู้ถวายหัวจนสุดชีวิต ปฏิปทาอันละมุนละไมของท่าน ทำให้บรรดาสาธุชนทั้งหลาย เลื่อมใสทั้งกายวาจาใจ ขันติธรรมและเมตตาธรรมของท่านเป็นที่ซาบซึ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง ท่านจึงเป็นศิษย์ที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตให้การยกย่องและโปรดเป็นที่สุด องค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวถึงท่านพ่อลีในเรื่องนี้ไว้ว่า
บรรดาครูอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปหาท่าน องค์ไหนไปหาเราจะไม่ยอมหนีไปไหนนะเรา ไม่ยอมหนีไปไหนเราจะจ้อฟังดูกิริยาอาการที่ท่านต้อนรับลูกศิษย์ของท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ไปแต่ละองค์ละองค์ไปองค์นี้มาท่านจะปฏิบัติอย่างไร กิริยาอาการทุกอย่างภายนอกภายในท่านจะ มีอะไรเราจะฟังจับเอาทุกแขนงเลยทุกอาจารย์ เราไม่ยอมหนีแล้ว ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปหาท่าน อันนี้ท่านจารีไปนี่ พอไปแล้วก็ ไปจัดรุ่นให้ท่านลีนะว่างั้นนะ ธรรมหาว่างั้นที่มาเลย ไปจัดในป่านะให้ท่านลีนะบอกนั้นแล้วเราก็ไปจัดให้ท่าน ท่านพัก เป็นมีแก้เรียบร้อยก็ไปพักอยู่ในลึกๆพอเหมาะพอดีแหละ ตอนวันนั้นมันค่ำแล้ว ท่านไม่ไปบอกได้เราไปจัดที่ให้ องค์อื่นองค์ใดท่านก็ไม่เคยบอกนะไม่เคย แต่ท่านจารีไปนี่ท่านบอกให้ขมาไปจัดที่นั่นให้นะที่ไปทางป่าท่านก็เราก็รู้แล้ว เป็นที่เหมาะสม พอตอนเช้าฉันเสร็จแล้วท่านไปเลยนะท่านไปเอง ท่านพักแล้วแหละกลางคืนนั่นนะตอนเช้าไปหา ไปท่าน เราเข้าไปก่อนแล้วท่านตามหลังไปนะ หลวงปู่มั่นแล้วนี่ ท่านไม่เคยไปกับองค์ไหนนะ แต่ท่านพ่อลีท่านไปนะ ท่านไปดูไหนจัดที่ไหนให้ท่านลีล่ะว่างั้น ท่านมองไปเห็นเข้าท่าอยู่นะท่านมอง เข้าท่าอยู่เป็นว่า จัดแค่ เป็นลานเล็กๆให้ เอาเตียงอะไรไปวางไว้เรียบร้อยให้ท่านพักที่นั้น นั่นแหละท่านไปดูนะ แล้วท่านจารีท่านไปดูเองเนี่ย เวลาพูดธรรมะก็กลางคืนก็เหมือนกัน น่าฟังพูดท่านพูดเด็ดเลยเดี๋ยวนะนั่น ลูกศิษย์ผู้เด็ดก็ไปหาท่านพูดแบบนั้นเลย ปึ๋ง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 เลยธรรมะมีแต่ธรรมะเด็ดเด็ดทั้งนั้นแหละออก ผึ่งปึ๋งผึ่งผึ่งเลยล่ะ ฟังทุกระยะ ไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยนะ บรรดาครูบาอาจารย์องค์ไหนไปนี้เราจะจ้อตลอด มันจะเป็นนิสัยอะไรก็ไม่ทราบมันเป็นอย่างนั้นนะเรา อยู่พูดถึงเรื่องท่านจารี ท่านโปรดมานานท่านโปรดมาเป็นประจำ ไม่เคยเห็นข้อใดว่าท่านตำหนิท่านลีไม่ดีอย่างนั้นไม่เคยมี ยกขึ้นแต่ว่าเด็ดเดี่ยว ท่านลีเด็ดเดี่ยวมาก ว่างั้น ท่านไม่เสียก็จะทำประโยชน์ได้มากมายนะท่านจารีนะแต่เสีย ที่ธาตุขันธ์ท่านไม่ดี
สมศักดิ์ศรีที่ท่านได้รับความไว้วางใจ จากท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมให้เป็นอัศวินแห่งกองทัพธรรมกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่ทรงธุดงค์มีธรรมะเป็นอาวุธ เล่ากันว่าท่านเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชกับชาติมาเกิดเพื่อบรรลุธรรม ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดที่ถ้ำเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2449 ณ บ้านหนองสองห้อง ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายปาวและนางพ้วยนารีวงศ์ มีพี่น้อง 9 คน เมื่ออายุท่านได้ 11 ปี ด้วยนิสัยที่ท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ในใจท่าน จึงคิดหาทางตอบแทนพระคุณผู้ให้กำเนิดอยู่เสมอ